สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก โจ้สองศรีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้วันที่10นะครับ วันนี้วันที่10เด้อนะครับนี่ครับวันนี้มีหวย ฮานอยเหมือนเดิมครับวันนี้มีแค่ฮานอยนะแล้วก็หวยหุ้นปกตินะครับซึ่งผมก็ให้ในกลุ่มอยู่แล้วนะหวยหุ้นก็ให้ในกลุ่มปกติอยู่แล้วนะครับก็ ก่อนที่จะไปรับชมหวยฮานอยคำนวณหวยฮานอยของผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปก่อนนะสรุปเมื่อวานนะครับสรุปเมื่อวานก่อนนะว่า ผลเป็นยังไงนะครับมาดูที่ตัวแรกนะมาดูที่ตัวแรกฮานอยพิเศษนะครับ หวยออกไปที่53678นะครับ หลุดนะครับหลุดไม่ใกล้เลยเมื่อวานผมเน้นศูนย์จริงๆโทษทีสมาชิกขอโทษสมาชิกด้วยนะอันนี้หลุดนะครับ ก็ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็ออกไปที่75196นะครับอันนี้ก็หลุดอีกโอ้โหหลุดแบบ2อันอย่างนี้ผมไม่เคยเจอผมนะ หลุดแบบเยอะเลยนะครับหลุด โอ้โหหลุดแบบขอโทษขออภัยสมาชิกเลยนะครับก็ โอ้โหดูดิหลุดแบบ นะครับก็มาสุดท้ายก็มา VIP นะครับ VIP ออกไปที่23920นะครับยังดีที่มาตัวรูดนะ ตัวรูด2นะครับรูดแล้วก็บนนะครับเลข2มาบนล่างนะครับแต่ว่าเสียดาย3ตัวนะ3ตัวตรงนี้นะน่าจะเป็นเลข9หรือเลข0นะโอ้เสียดายเสียดาย นะครับจับผิดตัวนะครับจับผิดตัวนั่นเอง เสียดายเมื่อวานนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ผิดหวังจากฮาดอยนะก็มาได้ที่หวยลาวนะครับหวยลาวเมื่อวานนะครับให้ไปที่ ตัวนี้นะครับหวยลาวเอาไปที่053ล่างเอาไปที่60นะครับ นี่ครับ รูด0วิ่งรูด0นะครับนี่เข้าหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับ เสียดายนะครับเสียดายนะครับเนี่ยเข้าโต๊ะอีกยับเลยเมื่อวานนะถ้าเป็น305นี่ซื้อทองได้3บาท4บาทเลยผม เสียดายเสียดายเสียดายมากนะครับได้เฉพาะโต๊ะนะอันนี้ก็ได้ตัวโต๊ดไป โต๊ดไป ได้โต๊ดไป ก็อย่างที่บอกนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับก็อกหักจาก3นอยมาแล้วก็มาได้คืนที่ ลาวพัฒนานะครับมีหนำซ้ำนะ มีหนำซ้ำนะครับ ใครที่สังเกตได้นะจาก TikTok นะครับเข้ามาใน TikTok ในกลุ่ม TikTok ผมนะแล้วผมจะให้เด้งเข้ามาในกลุ่มผมนะแล้วทีนี้พอเข้ามาในกลุ่มเสร็จปุ๊บออก <laughs> ออกก็ได้เฉพาะหวยลาวครับได้แค่นั้นนะครับผมจำได้ทุกคนนะที่เข้ามานะนะออก ก็ไม่ว่ากันออกก็คือออกนะ หลังจากที่ลาวได้เสร็จปุ๊บดึกๆมาหน่อยนะครับเป็นหุ้นรัสเซียนะ รัสเซียก็ถูกไปที่05อีก05นะครับรัสเซียเนาะนี่ครับรัสเซียไม่พอ ตี 4 ตี 3 ตี 4นะครับมีดาวโจรอีก ดาวโจรปกตินะครับเต็มเครื่องครับ3ตัวตรงนะครับ3ตัวโต๊ดดิ3ตัวโต๊ด ให้ไปที่518นะครับ518นะครับหวยออกไปที่185นะนะครับเข้าตัวโต๊ดไปอีกแล้ว รวยทั้งกลุ่มครับวันนี้นะรวยทั้งกลุ่มตื่นเช้ามารับทรัพย์กันหมดเลยนะครับวันนี้ ก็ทำบุญด้วยนะครับใครที่ได้ไปเมื่อวานกับผมเนาะก็ไปทำบุญวันนี้นะส่วนแอดมินก็ คงต้องไปถวายสังฆทานหรืออะไรแบบนี้แหละหรือไหว้พระวัดใกล้ๆนี่แหละแถวนี้แหละนะครับเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนะไม่อยากไปไหนไกลเยอะ โอเคทีนี้มาดูฮานอยวันนี้ครับ ฮานอยวันนี้นะครับฮานอย เหมือนเดิมครับวันนี้มีแค่ฮานอยนะก็จะมีฮานอยพิเศษ ปกติ VIP ครับต่อมาก็มาดู หวยฮานอยนะครับฮานอยก็จะมี3นอยเหมือนเดิมนะครับก็จะมี พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับวันที่10เด้อวันที่ 10/8/64 นะครับ ช่องโจสองสีนะครับ อย่าลืมนะครับย้ำทุกคลิปนะย้ำทุกคลิปก็นะครับทางโจ้สองสีนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษนะที่ทำให้ทุกคนถูกหวยได้ทุกวันนะก็ ดูไปเป็นประกอบนะครับหรือว่าดูไปเทียบกับเจ้าอื่นๆดูก็ได้นะครับก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับก็ดูได้นะดู เป็นวิจารณญาณนะเป็นแนวทางดีกว่าใช้เป็นแนวทางดีกว่าทีนี้มาดูพิเศษก่อนพิเศษ เมื่อวานหวยออกไปที่53678นะครับ หาตัวเด่นก่อน ตัวเด่นวันนี้นะครับก็จะเป็น3 4 5 6 7 8 9 10ปุ๊บ เป็นเลข4ลองเลข6ครับ อ่ะอย่างนี้นะผมก็จับตัวเจาะอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับตัวเจาะนะครับตัวเจาะเหมือนเดิมครับตัวเจาะก็จะเป็น4 5ครับ4 6 4 9 4 0 4 1 43ครับนี่ครับ6ตัวนะครับส่วน3ตัวตรงนะครับ3ตัวตรงวันนี้นะครับก็จับไปที่เลข 7นะครับ7 7 4 3 7 4 1 7 4 0 7 4 5ครับ นี่ครับ สวยไหม นี่ครับประมาณนี้เลย นะครับ สวยนะครับสวยตัวนี้สวย วันนี้เอาคืนครับเอาคืนพิเศษนะครับวันนี้เอาคืนนะ ต่อมามาดูฮานอยปกติ นอยปกติก็จะเป็น751 96หาตัวเด่นก่อนนะครับแล้วก็ตัวรอง แน่นอนครับตัวเด่นเป็นเลข6ครับผมตัวรอง เลขพี่น้องเหรอ ตัวรองผมไม่ชอบ7นะมันมีแล้วนะครับผมลองไปที่เลข8แล้วกันนะครับเลขใกล้เคียงนะครับก็ จับมันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็จะเป็นเลข อะไรดีล่ะ6กับ8จับอะไรดี ก็ต้องเป็น8ละครับ80นะครับ81 83 82ก่อน83 84 85ครับ นี่ครับ3ตัว6แล้วกันครับ พี่น้องไป682 683 684 680ครับ นี่แหละมั้ง นี่แหละครับ สวยนะครับสวยสวยนะครับส่วนต่อมาเป็นฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับเป็นฮานอยเงินเดือนของเรานะครับฮานอย VIP ก็จะเป็น2 3 9 2 0นะครับตัวเด่น แล้วก็ตัวรองนะครับตัวเด่นก็จะเป็นเลข4ตัวรองก็จะเป็นเลข9นะครับ แอดมินก็จับตัวเจาะเหมือนเดิมครับ เป็นอะไรเดีย9ครับ90 91 92 93 94 95ครับ3ตัว วันนี้เลขพี่น้องครับ981 891 892 893 890ครับ โอเคเรียบร้อยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้ขอทวนนิดนึงนะครับขอทวนนิดนึง ขอทวนนิดนึงนะครับ ใครที่ ติดตามหวยไทยนะครับผมจะเริ่มลงหวยไทยแล้วนะผมจะลงไม่เยอะหรอกเดี๋ยวนี้ผมจะลงไม่เยอะเพราะว่า กระแสมันเยอะนะผมก็เลยลงแบบอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าเนาะโอเคนะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับรวยๆครับวันนี้รวยๆ